ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ งานกิจกรรมนะครับ งานกิจกรรมในครั้งนี้ก็คงจะมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงจากการที่เราลงงานภาคสนามนะครับ ลงงานภาคสนามไปที่วัดเถรพาย วัดเถรพายก็ตั้งอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เราเคยได้พาดพิงอิงถึงเกี่ยวกับเรื่อง การประกอบพิธีกรรมต่างๆนะฮะ ในการอาบน้ำมนต์ธรณีสาร หรือที่เป็นธรณีสารใหญ่ นะครับ และการ นะฮะ เป่ายันมหาละรวยหรือยันมหารวย ในครั้งนี้นะฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ พุทธาภิเษก เทพวัตถุมงคลหรือวัตถุมงคลนะครับ องค์พญาครุฑรุ่นบารมีเศรษฐี นะครับ จัดสร้างโดยนะครับ พระอาจารย์สรพัฒน์ โคสวชิโร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ขนมรุ่นใหม่ นะครับ ไฟแรงที่ ได้สร้างสมชื่อเสียงกันมา ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่าวัดเถรพายเขามี กิจกรรมนะฮะ ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาคือเดือนละสองครั้ง นะครับ เดือนละสองครั้ง ก็คืออาทิตย์ที่สองของเดือน และอาทิตย์ที่สี่ของเดือน ในการประกอบ นะครับ กิจกรรมหรือพิธีกรรมการจัดสร้างมงคลวัตถุหรือเทพวัตถุมงคลในครั้งเนี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสายญาณพญาครุฑ สายญาณพญาครุฑ นะฮะ ก็ต้องกล่าวถึงองค์ต้น ตำรับตำราหรือนะฮะ ต้นบริบทต้นเรื่องนะครับ ก็ในครั้งนี้มีการจัดสร้างเป็น พญาครุฑรูปหล่อนะฮะ พญาครุฑรูปหล่อ ก็น่าจะขนาดประมาณสามนิ้วตั้งหน้ารถนะครับ หรือขนาดบูชาห้างร้านหรืออะไรๆในรายละเอียดนะครับ เหรียญนะฮะ เหรียญทรงเทวศิลป์นะครับ เหรียญทรงเทวศิลป์ซึ่งเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ แล้วก็เหรียญปั๊ม เหรียญปั๊มองค์พญาครุฑ รวมถึงนะครับรวมถึงพระพิมพ์ พระพิมพ์พระสมเด็จหลังพญาครุฑ ซึ่งในเรื่องรายละเอียดนะครับของมงคลวัตถุหรือเทพวัตถุมงคลนะฮะเดี๋ยวเราจะรายงาน หรืออัปเดตข้อมูลให้เป็นระยะระยะ นะครับในการจัดพิธีนะครับ พุทธาภิเษกนี้กำหนดวันเอาไว้นะครับ ก็คือวันที่หนึ่งวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณวัดเถรพาย ครับ ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่สองของ สัปดาห์ของเดือนอ่าสัปดาห์ที่สองของเดือน นะครับวันที่สองก็คือวันอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคมปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะก็ณวัดโพธิ์ทองแขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ก็สามารถที่จะจดจำวาระทั้งสองเอาไว้เพื่อเราจะได้สะดวก ในการไปร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ ดังนั้นเราก็คงจะต้องเอ่ยกล่าวบอกถึงพระเกจิคณาจารย์ นะครับพระเกจิคณาจารย์ที่ นะครับได้รับการนิมนต์นะครับ ก็ถือว่าองค์ปฐมองค์ต้นแบบในเวลานี้นะครับในเวลานี้นะครับ ก็ได้แก่ นะครับ พระเทพวชิระวิยานุสิทธิ์ หรือที่ทราบกันดีในนามของหลวงพ่อวลา ปัญญาวโร วัดโพธิ์ทอง แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานครก็จะเป็นองค์ประธานหรือองค์อุปถัมภ์ในการพิธีครั้งนี้ นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ นะครับ พระครูธรรมธรสุวรรณ กุศลยาโน พระครูธรรมธรสุวรรณกุศลยาโนท่านก็อยู่ที่วัดท่ากลุ่ม ตำบลหนองสลายอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ขนมรุ่นใหม่ นะครับที่น่าติดตามที่น่าติดตาม นะครับถือว่าในครั้งนี้นะฮะถือว่า เราได้กราบอาราธนานิมนต์พระเกจิคณาจารย์ขนมรุ่นใหม่นะครับ ให้ได้มาแผ่เมตตาบารมีธรรม นะครับลำดับต่อไปนะครับ น่าจะเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปนะครับก็คือครูบา วัชรินทร์ นะครับครูบาวัชรินทร์นันทมุนีวัดเดิมบาง หรือวัดคงคาราม ตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี พระเกจิคณาจารย์ขนมรุ่นใหม่นะครับ ที่เราน่าจะมีบริบทที่จะมาต่อเนื่องเชื่อมโยง เดี๋ยวผมจะดูโอกาสนะ โอกาสถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิในสายพระพิธีกรรมนะฮะ พระพิธีกรรม ในการเจิมในการแผ่เมตตาบารมีธรรม เจิมมือเขียนยันลงยันลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาเรียกว่าสายมูเขารู้จักกันดีนะครับ ลำดับต่อไป อ่า น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะฮะ ในสายพระใหม่นะครับ พระครูวินัยธรดุสิตสุจินโนนะครับ หรือที่ทราบกันดีในนามของหลวงปู่ดุสิตนะครับ วัดพระลอย ตำบลรั้วใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มาแรงนะฮะ มีกระแส มีเสียงตอบรับ มีทีมใหญ่ๆ มีอะไร มีสตอรี่ มีเรื่องราวให้น่าติดตามนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ น่าจะเป็นที่ทราบกันดีเหมือนกันนะฮะ พระครูสังฆลักษณ์นฤพล หิตตปาลี หรือที่โดยทั่วไปเขาเรียกกันว่าพระอาจารย์น้องนะครับ พระอาจารย์น้อง วัดลันคา ตำบลโคกคาม ตำบลบางปะมะฮะ จังหวัดสุพรรณบุรี ถือว่าเป็นพระเกจิที่มาในแนวเดียวกันกับทางด้านสายพระพิธีกรรมโดยทั่วไป ก็แผ่บุญญาบารมี เป็นถือว่าเป็นพระเกจิที่อายุ สามสิบ ต้นๆนะครับ ยังไม่ถึง สามสิบ ปลายๆ ไม่เข้า สี่สิบ นะฮะ ถือว่าเราจะน่าจะมีเรื่องราว เก็บเกี่ยวนะฮะ เดี๋ยวดูทรัพยากรในมือก่อน ว่าเราสามารถที่จะค้นหาได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับ สำหรับผู้จัดสร้างนะครับนะครับ พระอาจารย์นะครับ โสรพัฒน์ โคสวชิโล วัดเถรพายนะฮะ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่แผ่บุญญาบารมีในสายยานพญานาค เราเคยได้หยิบยกเรื่องราวนำเสนอในการนะฮะคุยกับหมู่ รายการคุยกับหมู่นะครับ ก็ได้ลงเรื่องราวในการเป่ายันมหารวยนะครับ ยันมหารวย และการอาบน้ำนะธรณีสารใหญ่ ก็สามารถที่จะไปดูได้หรือสืบค้นประวัติได้ ลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่ทราบกันดีนะครับ แล้วในการประกอบพิธีเนี่ยผมเคยได้ไปร่วมนะฮะ ไปร่วมพิธีแล้วหยิบยกขึ้นมานำเสนอแล้วในนามของช่องสิระอาสาวดีรสนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มาจากสายวัดไตรมิตรพิทยาคม ก็ถือว่าเป็นลูกหลานองค์สององค์สมเด็จสององค์สมเด็จของวัดไตรมิตร นะฮะดังนั้นเรื่องราวที่เราจะต้องมาปฏิปต่อกันนอกเหนือจากรายละเอียดในการจัดสร้างมงคลวัตถุหรือเทพวัตถุมงคลแล้วเนี่ย นะครับ เราก็ยังจะต้องมีนะฮะเรื่องงานของพิธีกรรมในวันนั้น นะครับที่ทราบกันมาล่าสุดก็คือได้กราบอาราธนานิมนต์นะครับพระครูสุวรรณธรรมาภิรักษ์ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ นะหลวงพ่อบุญค้ำปุญญะปฐมโพ วัดชัยเพลี หรือวัดบ้านโค้งนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีมาเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัย นะครับ เดี๋ยวเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยมันจะมีเชิงชั้นของมันอยู่ นะครับโดยเฉพาะ นะฮะ ของ หลวงพ่อบุญค้ำ นะครับหลวงพ่อบุญค้ำปุญญะปฐมโพเนี่ยผมเคยได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอในนะครับใน หนังสือโอมอมูเลต เนิ่นนานหลายปีแล้ว ถือว่าในครั้งนั้นสมัยนั้นเนี่ย ก็เพิ่งจะเริ่มแรกเปิดตัวเป็นพระเกจิคณาจารย์ อยู่ในพื้นที่แต่เดี๋ยวนี้ชื่อเสียงท่าน ระบือลือลั่น นะครับก็มีการจัดสร้างมงคลวัตถุหรือที่เป็นวัตถุมงคลกันอย่างมากมายหลายรุ่น หากได้ติดตามแล้วก็น่าจะทราบกัน เรื่องราวนะฮะในบริบทวันนี้ก็คงจะต้องอนุมานหรือประมาณพอ ในระดับนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนโทนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วในครั้งหน้า เราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับให้ได้ติดตามกันนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวาง นะครับ อย่างมีเชิงชั้นอย่างมีลำดับหรือจะตีแผ่แบไต นะครับให้ได้รู้ถึงรายละเอียดทุกซอกทุกมุมก็ขอให้ได้ติดตามกันไป สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ